ทุกคนเคยคิดเรื่องดีเรื่องลึกๆแบบนี้บอกว่าคุณเกิดมาชีวิตมันมีอะไรนอกจากหาเงินไหมอ่ะคุณ get ไหมขนาดคนที่มีเงินเยอะๆไม่มีความสุขอ่ะทำไมอ่ะ ถ้าอายุน้อยๆอ่ะสมมติ20ต้นๆอย่างเงี้ย นามสกุลดังๆอ่ะนามสกุลดังมากอ่ะ พ่อแม่เงินมาหมดแต่ว่าไม่มีความหมายกับชีวิตตัวเองแต่ว่าคุณเป้าหมายของมนุษย์เราไม่ใช่เงิน มันคือความหมาย ใช่ไหม คุณเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยยังได้เลยไม่ต้องไปรอมีเงินหมื่นล้านเหมือนเขาหรอก เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ยังได้เลยอยากรู้ไหมหาความหมายของชีวิตตัวเองยังไงคุณต้องรู้จักตัวเอง Know yourself นี่เป็น คำที่ผมไม่รู้จะเน้นยังไงนะ Know yourself รู้จักตัวเองจงรู้จักตัวเองนี่มาจากตั้งแต่สมัยกรีกแล้วนะ Know เขาใช้คำว่า thyself Know thyself thyself ก็เป็นคำโบราณแปลว่า yourself T H Y T H Y S E L F thyself แปลว่า yourself จงรู้จักตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนเกิดมา ควรจะมี วันนี้จะให้บทเรียนคร่าวๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมี3อย่างที่เราเกิดมาเพื่อนะทุกคนจำไว้นะ3อย่างนะ มี growth freedom and joy growth freedom and joy คืออะไร 1. การเติบโต 2. ความอิสระ 3. ความปิติสุข ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าเติบโตคุณจะไม่มีความสุขเลย นี่เป็นการทดลองการ confirm ด้วยงานวิจัยของ Harvard นะครับ ถ้าคุณไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาทุกวัน คุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าไม่มีความปรารถนาใหม่ๆ ความปรารถนาใหม่ๆเป็นเรื่องดีนะ อย่าไปเชื่อนะว่าต้องโอ้โหคนนั้นจะว่าเราโลภ อย่าไม่เกี่ยวเพราะว่าความปรารถนามันทำให้จักรวาลนี้ขยายตัวจักรวาลนี้มันเป็น ทุกคนเมื่อทุกคนมีความปรารถนาใหม่ๆมันทำให้จักรวาล expand นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลคุณเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าคุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าเกิดคุณไม่ได้เติบโตคุณจะรู้สึกว่าเสียชาติเกิดถึงแม้ว่าคุณจะมีเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็ตามถึงว่าคุณเคยสำเร็จมาแล้วเท่าไหร่ก็ตามคุณก็ยังอยากโตอยู่คุณก็ยังอยากจะขยายตัวอยู่มันไม่ได้เกี่ยวกับความโลภเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดกับคำว่าความปรารถนา desire หรือการมีความต้องการใหม่ๆไม่มีต้องรู้สึกผิดกับมันเลยนะครับนั่นคือ เวลาคุณตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆจงทำมันนะครับตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆ passion กับอะไรใหม่ๆจงทำมันถ้าเบื่อแล้วแล้วเลิกทำถ้าไม่อยากถ้าเบื่ออะไรแล้วไม่ต้องทำแล้วพอแล้วนะครับคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อไปรับใช้อะไรทั้งสิ้นเมื่อไม่ได้คุณเกิดมาเพื่อจะ expand มีความสุขกับตัวเองข้อ2คือ freedom คุณต้องการอิสระ คุณต้องทุกอย่างที่คุณทำคุณต้องการแต่คุณอยากมีเงินเยอะเพราะคุณต้องการอิสระ ใช่ไหมคุณอยากจะรวยอยากจะมีเงินเยอะอยากจะ จริงๆแล้ว ร้อยล้านบาทผมว่าก็มีอิสระได้แล้วนะ ชาตินี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะแล้วแต่อายุของคุณอะถ้าคุณอายุน้อยๆก็อาจจะต้องใช้เกินแล้วแต่คุณการใช้เงินด้วยแล้วแต่การลงทุน แต่ผมว่า100 ล้าน basic คุณก็อยู่ได้แล้วนะทั้งชีวิตอะ <laughs> ว่าปะ จะอยู่ได้ไหม100 ล้านอยู่ได้นะไลฟ์สไตล์บางคนแล้ว ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้แล้วอยู่ไปประหยัดประหยัด โอเคแต่100 ล้านคุณหาได้ทุกคนหาได้ ในชีวิตเนี่ย พันล้านก็หาได้ถ้าคุณตั้งใจอ่ะแต่ว่ามันไม่จำเป็นหรอกมันสำคัญคือความอิสระคุณรู้สึกว่ามันเหลือถึงแม้ว่าเดือนละได้เดือนละแสน คุณใช้เดือนละแค่50,000ก็อิสระแล้วนะ หรือว่าถ้าแบบที่ผมสอนก็คือผมจะทำให้ทำยังไงก็ได้ให้ passive income ง่ายมันเป็น passive income เยอะที่สุดแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็น passive income ค่าใช้จ่ายเป็น passive income หมายความว่า พูดจริง passive income เนี่ย cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแปลว่าคุณอิสระแล้วนะ เก็ตปะ ถ้า passive income passive income คือเงินที่เข้ามาโดยไม่ต้องทำงาน หรือทำงานนิดหน่อย แล้วเข้ามา มัน cover ค่าใช้จ่ายของคุณทั้งหมดเลยแปลว่าคุณไม่ต้องทำงานแล้ว อิสระละ เมื่อคุณก็ไม่ต้องไป คุณก็เลือกคราวนี้คุณเลือกทำงานได้เหมือนผมอะเหมือนแต่ก่อนผมก็ทำคิดใช้หลักการนี้ตอนนั้นก็200,000เองนะ เดือนหนึ่ง200,000นะค่าใช้จ่าย200,000ลูกเรียนอินเตอร์ก็ต้อง200,000ไม่ใช่200,000ก็หา passive income ที่มันได้200,000ตอนนั้นทำหนังสือไง ทำหนังสือเดือนได้200,000เฮ้ยกู pass เหลือได้200,000กว่าโอเคก็มีเงินเหลือหน่อยนึง passive income แล้วกูไม่ต้องทำงานแล้วสบายละคราวนี้เริ่มมาหาสิ่งที่ตัวเองชอบ ที่ทำชอบมากยิ่งขึ้นอ่ะโอเค ที่แบบว่า ที่ชอบมากยิ่งขึ้น ก็ ทำ audiobook ทำหนังสือ คราวนี้คือเริ่มเมื่อเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรทั้งสิ้นเราทำเฉพาะสิ่งที่เราชอบแล้วมันได้ตังค์ด้วยอันนี้คือ freedom อิสรภาพแล้วทำในแบบที่เราอิสรภาพคือทำในแบบที่เรา ข้อแม้ของเราเองด้วย on my own terms ข้อแม้ของเราเองเนี่ยกูจะทำเวลาไหนก็ได้กูจะตื่นเวลาไหนก็ได้กูไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องไปแข่งแกงแย่ง
ผจญรถติดอะไร
ใช่ไอ้รถติดนี่เกลียดที่สุดเพราะฉะนั้นผมคุณรู้ไหมผมไม่ชินกับรถติดประเทศไทยเลยนะคุณเก็ตปะผมอยู่กรุงเทพนะแต่ไม่ชินรถติดเลย เพราะไม่เคยออกจากบ้าน ออกจากบ้านน้อยมากแล้วจะออกเฉพาะถ้าออกจะออกเฉพาะวันอาทิตย์ และจะไม่เคยไปสุขุมวิท แบบว่าสุขุมวิทนี่คือเป็นอริเป็นคู่อริกับผมเลยแบบว่า จะไม่มีทางไปสุขุมวิทจะไม่มีทางซื้อที่ดินที่สุขุมวิทจะไม่ไปดูไม่อะไรทั้งสิ้น นะครับเพราะว่ารถติดตลอด <laughs> รถติดตลอดเพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตตามข้อแม้ของเราเองนี่คืออิสระภาพ ใช้ชีวิตตามข้อแม้ของคุณเองเลือกอีกอย่างหนึ่งให้ไอเดียคุณคุณรู้ไหมว่าเพิ่งอ่านมาชาลีมังเกอร์ชาลีมังเกอร์นี่เป็นคู่หูของวอร์เรนบัฟเฟตรู้จักไหมเพิ่งท่าน ชาลีมังเกอร์เพิ่งเสียชีวิตไป แล้วเขาบอกว่าจุดประสงค์ของการหาเงินอ่ะคือคุณไม่ต้องทำงานกับคนที่คุณไม่ชอบ จุดประสงค์ของการหาเงินเยอะๆคือคุณไม่ต้องทำงานกับคนที่คุณไม่ชอบ คุณไม่ต้องทำงานอะไรที่คุณไม่ชอบทั้งสิ้น คุณไม่ต้องทำงานหาอะไรกับในโปรเจกต์ที่คุณไม่ชอบทั้งสิ้นอะไรเขาบอกเขาก็เนี่ยพวกเขาไม่อยากเดียวกับไอ้พวก investment banker พวกไอ้อะไรต่างๆ ทั้งหลายแหละเขาไม่ต้องเดียวกับพวกนั้นเลยนะครับเขานั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูวิเคราะห์ตัวเลขอะไรของเขาอะชาลีมังเกอร์กับวอร์เรนบัฟเฟตสองคนนี้คู่หู แล้วก็มีลูกน้องน้อยมาก มีบริษัทก็เล็ก ๆ แล้วก็แบบว่า ทำเงินมหาศาล <laughs> คุณก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือ freedom อันที่ 3 คือ joy ปิติยินดีนะครับ นี่คือคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ มีความสุขใครอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้นะผมตอนนี้ก็สอนเพิ่งปิดคอร์ส
Visual
spiritual leader เนี่ยโอ้โหดีมากเลยคนแบบลงเยอะมาก
Leader
แต่คุณยังรับใช้คนไม่จำเป็น อาจจะไม่ต้องไปเรียนจิตวิทยาจาก4ปีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าคุณสามารถเรียนเป็นเฉพาะทางแล้วก็รับใช้คนเฉพาะทาง คุณก็ช่วยคนได้แล้ว คุณก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณคนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะขยาย
อืม
เรื่องนี้ผมสอนถ้าใคร สนใจเนี่ยอยากจะเป็น spiritual leader หรือคนที่เป็นผู้นำความคิดคน หรือช่วยแก้ปัญหาให้คนใดด้านใดด้านหนึ่งในเรื่องของจิตนะครับ คุณสามารถเรียนคอร์สนี้ได้ชื่อ spiritual leader 101 นะครับ ก็ถามทีมงานของผมนะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าอยากมา private coaching แบบพอลล่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่
690,000ค่ะจริงๆควรจะล้านหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าครูขอไว้นะคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายของปี
ของปี
690,000ทุกคนคือจะบอกว่างี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันมา private ต้องแบบราคาขนาดนั้นครูจะบอกให้ว่าถ้าวันเนี้ย คือว่าโอ้โหขอบคุณตัวเองมากเลยที่มาวันนั้นอะเพราะว่าเราอาจจะคิดว่าค่อยๆเก็บเลขผสมน้อยเป็นคนฉลาดไงค่อยๆเก็บเลขผสมน้อยเดี๋ยวทำเองได้
อ่า
แต่คุณ ไม่รู้อะไรหรอกว่าถ้าคุณรู้อะไรมันจะเพาะรู้อะรู้ทางลัดมันอะคุณหยิบเงินได้เร็วขึ้น
อืม
ไอ้1 ปี2 ปีที่ผ่านไปของคุณคุณอาจจะค่อยๆเก็บ1 ปี2 ปีใช่ป่ะ
อืม
แต่อันนี้ของครูคือแบบทางลัดเลยพอรู้เสร็จคุณครูจับเงินเลยอะตอนนั้นมันเร็วมากเลยนะคะครูมาเจออาจารย์เนี่ยแค่2
อืม
เดือนครึ่งนะตอนนี้ครูเริ่มขายคอร์สครั้งแรกนะ2
อืม
เดือนครึ่งครูทำไป10 ล้านนะคะ
อืม
ครูจ่าย
ว้าว
รู้ไหมเนี่ย <laughs> 2 เดือนครึ่งที่ตอนที่แบบโทรกลับมาว่าพระล่า ทำไมกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วทำไมคุ้มเลย2
เก่งเว้ย
เดือนครึ่งทำไป10 ล้าน private coaching ทุกวันบางวันนะสอนกันวันละ 2 คน
เหรอ สอนกันนี่นั่งทับกันเหรอเลย
ไม่ใช่ <laughs> เช้าบ่าย
นั่งตับกันเหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคขอโทษทีแกงโง่
เช้าบ่ายค่ำอะไรเงี้ย เยอะมากตอนนั้นนะคะแล้วก็แบบว่าคอร์สเนี่ยเปิดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะแล้ว2 เดือนครึ่งทำเงินขนาดนั้นอะจนแบบว่าแบบโอ้
โอ้
my god แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าครูอะแบบเขาเรียกอะไรไม่ยอมแบบเรียนสักทีไม่ยอมลงทุนสักทีแล้วก็แบบว่าค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอะไม่รู้ชาติไหนจะได้10 ล้านคุณคิดออกปะ
อืมอืม
แต่เนี้ยคือพอมันรู้เฉพาะทางอาจารย์ชี้เลยว่า1ชื่อนี้2ตลาดอยู่ตรงนี้เราต้องทำยังไงแล้วอาจารย์จะดูให้ด้วยนะคะไม่ใช่แค่เจอกันรอบเดียวนะคือการที่แบบว่าอาจารย์จะดูให้ต่อเนื่อง30
อืมใช่ อืม
วันนะว่าแบบเอ้ยคลิปนี้ได้ไหมตรงนี้เธอพูดดีไหมอะไรยังไงคือแบบบอกหมดเลย
ใช่ ถ้าคุณทำรัวๆคุณได้คุ้มเลยอ่ะ
คุ้ม
เพราะทำรัวๆผมจะมีแรงบันดาลใจในการช่วยเยอะมาก
ใช่แล้วก็งงมากเลยตอนแรกว่าอุ้ยทำไมอาจารย์แบบช่วยขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอาจารย์บอก
ทั้งดันทั้งถีบทั้งดันทั้งถีบทั้งไปแชร์
ไม่ถีบจริงเนาะ
แชร์ให้
คืออาจารย์ก็จะแบบว่าเฮ้ยวันนั้นจำได้เลยนะคะวันมาวันแรกทำไป10คลิป
อืม
ทำไป10คลิปแล้วอาจารย์บอกว่าชอบมากเลยมีของเอาอีกเอาอีกอาจารย์ก็สนุกใหญ่เลยแล้วก็แบบหรอนี่มีของเหรอโอเคไปต่อไปต่อแล้วตั้งแต่วันแรกเลยก็มีคนดูตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
ก็ทำแบบว่ามันมากเลยแล้วก็แบบไม่คิดว่าการทำออนไลน์จะสนุกได้ขนาดนี้คิดว่ามันจะต้องไปนั่งเรียนอะไรที่มันเบื่อเบื่อ เพราะว่าไม่ชอบออนไลน์ไงคะแต่พอมาถึงแบบเฮ้ยมันคือการ
ใช่ใช่
express ตัวเราอะสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วอะ
อืม อืม
ต้องมาเจออาจารย์ คนสุดท้ายของปีนะคะครูขอไว้
แล้วก็มีกลุ่ม coaching
690,000ถ้าไม่ไหวบอกว่า ยังไม่ไหวถึง 690,000เอางี้ค่ะมีเป็นกลุ่มนะคะเรียนกับเพื่อนๆด้วยนะคะก็กลุ่มหนึ่งก็4 ถึง 5คนนะคะ4ถึง 5คนก็ได้เหมือนกันเลยค่ะแต่คุณจะไม่ได้แบบว่าส่วนตัวกับอาจารย์1ต่อ1เท่านั้นเองนะแต่ว่ามีได้เจอคุย1ต่อ1สัก
4 ถึง 5 คน อืม
อาจารย์บอกอยู่เนาะนะคะก็คือสามารถคุย1ต่อ1แป๊บหนึ่งอยู่นะคะงั้นในกลุ่มแบบนี้ราคาเต็มจริงๆเนี่ยต้องไป
อืม
600,000แล้วค่ะแต่วันนี้เนี่ยให้ราคาแบบครึ่งๆไปเลยนี่ช่วงเดือนกันยานะคะเจอตัวเขาเรียกว่า2วันเนาะเป็น
อืม อืม
mini mentor ใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วเป็นเมน
อันเดียวกันใช่ไหม
two day mentor
แต่ใช่ two day mentor <laughs> mini mentor ของหนู
อืม 2 วัน2 วัน
<laughs> two day mentor นะคือ2วันเจออาจารย์นะคะราคาน่ารักมากๆเลยนะคะจาก
อืม
600,000เหลือวันนี้ให้ 290,000 บาทโอ้ยไม่มีกระดิ่งต้องตบมือแล้วราคาดีมากนะคะ
อืม <laughs>
ซึ่งอันนี้เป็นทางลัดทุกคนเพราะคุณจะบอกว่าการที่ทำธุรกิจนะบางคนไปนั่งเรียน MBA ไปนั่งเรียนอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยคือ มันหมดไปกว่านี้ค่ะสิ่งที่มันหมดมากๆกว่าเงินนะคะคือเวลาแล้วเนี่ยเวลาที่คนรู้เร็วคุณจับเงินเร็วคิดออกไหมถ้าคุณแบบว่ามัวแต่แบบว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จริง จริง
มันจะเสียโอกาสไปอ
อืมี
กเยอะเลย
แล้วก็ลูกศิษย์พี่นิดหน่อยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีชวนไปเข้าคอร์สอะไรที่มันเป็นแบบ มหาลัยเมืองนอกดังๆมาเปิดอะไรเงี้ยคนละ2-3 แสนอะไรเงี้ยคุณรู้ไหมลูกศิษย์ของผมปฏิเสธหมดคือผู้ลูกศิษย์ของผมจะรู้ไอ้ผมสอนมันตั้งแต่ทุกแรกแล้วบอกว่า
หรอ
เธอไม่ต้องไปเรียนอะไรแล้วอะไรที่มันเป็นมหาสถาบันทั้งสิ้นเธอมีหน้าที่ทำตามสูตรนี้
อืม
แล้วเธอจะรวยนิดหน่อยแม่งรวย150 ล้านแล้วจะให้มันไปนั่งเรียนอะไร
อะไรก็ไม่รู้
มหา ใช่มหาลัยดังๆไม่สนใจอะไรใครจะมาให้ด็อกเตอร์อะไรไม่เอาทั้งสิ้นเพราะอะไรมันไม่สำคัญเลยนะผมบอกเลยคุณไม่มีใครแคร์ลูกค้าคุณไม่มีใครแคร์ ว่าคุณได้ปริญญาที่ไหนมาไม่มีใครแคร์คุณแค่เขาแคร์ว่าอะไรรู้ป่ะคุณแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่า
เขาได้ไหม
แค่นี้
ไม่มีใครถามคุณนะจบเกียรตินิยมมาขอดูใบประกาศหน่อยค่ะไม่มีนะคะ
ไม่มีใครแคร์ ไม่มีใครแคร์
ดูแล้ววันนี้แก้ปัญหาได้หรือเปล่าวันนี้เขาดีขึ้นจากตัวคุณอะคุณช่วยอะไรเขาดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยอย่ากลัวชอบความหนึ่งมากเลยที่วันนั้นแบบโตเร็วอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ว่าให้กล้าที่จะสวมมงกุฎให้กับตัวเอง
ใช่
โดยที่เมื่อก่อนเราแบบรู้สึกว่าต้องยอมรับแบบต้องปริญญาตรีโทตรีจักรวาลอะไร
รับเซอร์ใช่
เยอะแยะอะไรเงี้ยเราไม่ต้องวันนี้เราสวมมงกุฎให้ตัวเองนะแล้ว
สวมมงกุฎเนี่ยคว้ามงกุฎมาเลยอืม
ฉันจะ
อืม
จบ
ใช่จบ
รับมงค่ะคนมงอยู่นี่ค่ะ
<laughs> เอาผมเอาสัญลักษณ์นั้นมาจากไหนรู้ป่ะชอบที่นโปเลียนมันทำนโปเลียนแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะแต่ว่านโปเลียนก็คือตอนที่โป๊ปจะมาใส่มงกุฎให้เขาอ่ะ
อืม อ่า
เขาเอามือเอาความมงกุฎจากโป๊ปหรอกฉันใส่เอง
ใส่เอง ไม่ต้องใส่ฉัน เลิศ
<laughs> โป๊ปคือสันตะปาปานะโอเค
เอออันนี้เลิศนะจริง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 
ใช่ผมสวมมงกุฎให้ตัวเองคนรวยจริงๆจำไว้คนรวยไม่มีใครแคร์เรื่องของถ้าคุณจะเป็นคนรวยที่แบบว่า freedom อิสรภาพจริงๆคุณต้องไม่แคร์ว่าใครจะมาให้อนุญาตให้คุณรวยเปล่าอนุญาตให้คุณรวยอ่ะ
อันนี้สำคัญนะบางคนรอให้คนอื่นอนุญาตอนุญาตให้มีความสุขอนุญาตให้รวยไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นวันนี้คุณเป็นอย่างนั้นได้เลยโอ้
ใช่ จริงตัดสินใจคุณตัดสินใจเลยนะครับเพื่อนชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิตUngrangsee สวัสดีครับ